สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่กำลังรับชมคลิปวิดีโอของฝนฟอร์ดโปรดีนะคะ วันนี้ฝนจะพาลูกค้ามาชม เจ้ารถยนต์ Ford Ranger Wildtrak นะคะ ซึ่งคันนี้นะคะจะเป็นเครื่องยนต์ 2.0 ดีเซลนะคะ แรงม้าอยู่ที่ 180 แรงม้านะคะ แรงบิดสูงสุดจะอยู่ที่ 420 นิวตันเมตรนะคะ คันข้างหลังของฝนนะคะ จะเป็นสีส้มราคาพิเศษนะคะ จะเพิ่มขึ้นมา 10,000 บาทนะคะ แต่ถ้าเป็นสีดำสีขาว สีเทาดำสีบรอนซ์เงินนะคะ ราคาจะอยู่ที่ 1,030,000 กับอีก 2,000 บาทนะคะ คันนี้นะคะบอกไว้ก่อนเลยนะคะ ว่าฝนมีโปรโมชั่นดีๆ ให้กับลูกค้าเลยนะคะ พร้อมกับชุดแต่งแล้วก็ส่วนลดช่วยดาวน์ด้วยนะคะ แต่งแบบไหนเดี๋ยวลูกค้าเข้ามาดูใกล้ๆเลยค่ะ เริ่มจากด้านบนเลยนะคะ ฝนใส่เป็นสกู๊ปทรงเตี้ยให้กับลูกค้าไปนะคะ ตรงกลางสีดำด้านนะคะ ตัดกับตัวสีส้มเข้ากับตัวรถเลยนะคะ ลูกค้า ถัดมากันชนนะคะ ตัวนี้ฝนใส่เป็นชุดงานของ F150 Spider ให้กับลูกค้าไปนะคะ ก็จะทำเป็นสีดำนะคะ ลูกค้าตัดกับสีบรอนซ์เงินแบบนี้เลยนะคะ กระจังหน้าก็เป็น FORD นะคะ ลูกค้าสีส้มเข้ากับตัวรถตัดกับขอบสีดำนะคะ สวยงามมากๆเลย มาพร้อมกับตัวไฟ LED 3 จุดให้แบบนี้เลยนะคะสำหรับตัว Wildtrak นะคะ เซ็นเซอร์เขาก็จะมาจากโรงงาน มีเซ็นเซอร์หน้าเซ็นเซอร์หลังนะคะ ลูกค้าตัวนี้ก็คือความปลอดภัยให้มาเต็ม max เลยนะคะ สำหรับตัวไฟนะคะ ลูกค้าก็จะเป็นไฟแบบนี้เลยที่ฝนใส่เพิ่มเติมให้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวไฟมัดแตงคีบฉลาม 3 จุดนะคะ ในส่วนของ Daylight เขาก็จะมีอยู่แล้วเนาะตัวนี้ เดี๋ยวถัดมาด้านข้างเลยนะคะ ด้านข้างฝนจะใส่เป็นซุ้มล้อ 6 นิ้วแบบเรียบให้กับลูกค้าไปนะคะ หรือลูกค้าชอบแบบมีหมุดนะคะ ก็แจ้งฝนได้เลยนะคะ ในส่วนของตัวยางนะคะ ตัวนี้ฝนใส่เป็นยางแฮนด์คุกนะคะ ลูกค้าซีรีส์ยางจะอยู่ที่ 265/70R16 นะคะ มาพร้อมกับลายแม็กเท่ๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับลายแม็กนะคะ ฝนมีให้กับลูกค้าเลือกหรือชอบได้แบบไหนก็ส่งมาให้ฝนทำให้ได้เลยค่ะ ในส่วนของตัวเจ้า Wildtrak คันนี้นะคะ เขาก็จะมีในส่วนของตัวราวหลังคามาจากโรงงานเลยนะคะ ลูกค้าแข็งแรงแล้วก็ทนทานมากๆเลยนะคะ สามารถรับน้ำหนักแล้วก็โหนได้แบบนี้เลยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนอยากติดลายสติกเกอร์ด้านข้างนะคะ แจ้งฝนได้เลย แต่สำหรับเจ้านี้นะคะ ลูกค้าไม่ติดนะคะ ตัว roll bar ตัวนี้นะคะก็จะมาจากโรงงานเลยนะคะ ลูกค้า สำหรับด้านท้ายของเขานะคะ ฝนจะใส่เป็นครอบไฟท้ายสีดำด้านให้มาพร้อมกับตัวนี้เลยนะคะ เบ้ากันรอยฝาท้ายปลายดาบแบบนี้เลยนะคะ ข้างหลังกันชนก็ยังเป็นกันชนเดิมจากโรงงานเลยนะคะ เซ็นเซอร์ 4 จุดอย่างที่ฝนบอกมาพร้อมกับกล้องถอยแบบนี้เลยนะคะ เป็นไงบ้างคะลูกค้าสำหรับเจ้ารถยนต์ Ford Wildtrak คันนี้อย่างที่ฝนบอกนะคะ คันนี้ก็คือแต่งแบบเบาๆ เป็นฟรีชุดแต่งแล้วก็ส่วนลดช่วยดาวน์ด้วยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ อยากจะออกรถยนต์ Ford กับฝนนะคะ อยากจะปรึกษาสามารถทักเข้ามาสอบถามฝนได้ที่เบอร์ 0832514433 นะคะ หรือจะ add QR code ไลน์ของฝน ทักเข้ามาสอบถามโปรโมชั่นได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ฝนขอจบคลิปรีวิวของฝนไว้แค่นี้ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย